สามสิบ เก็บเงินไม่ได้สักที พอจะเก็บ ก็ต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นตลอด ทำยังไงดีครับ คุณถ้าการเก็บเงินไม่ได้ทำให้คุณมีความทุกข์ขนาดนี้ คุณก็ต้องเบาๆเรื่องของคนอื่นไปบ้าง เรื่องของคนอื่นบางทีมันไม่ใช่คนอื่นหรอกครับโค้ช บางทีมันเป็นคนในครอบครัว เราก็ต้องช่วยตามความจริงความจำเป็นหรือเนื้อของมัน ถ้าเป็นพี่น้องที่เขาทำมาหากินได้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องช่วยไม่ต้องส่งอะไรหรอกครับ ให้เขาจัดการเอง ถ้าพ่อแม่แก่ตัวแล้วเกษียณแล้วไม่มีรายได้ อันนั้นเป็นหน้าที่คุณ โอเคไหม แต่ถ้ามันเป็นเรื่องไกลตัวคนนั้นไม่หยิบก็อย่าไปยุ่งเขาเลย แล้วก็หัดเป็นคนที่ปฏิเสธอะไรบ้างก็ได้ครับ ถ้าการช่วยเหลือคนอื่นแล้วจะทำให้คุณมีความทุกข์ขนาดนี้ เริ่มสงสัยตัวเองว่า สิบ ปีทำงานมาไม่มีเงินเก็บ เริ่มเป็นความทุกข์ มันได้เวลาที่จะต้องคิดถึงตัวเองก่อนไหม ช่วยเหลือตัวเองให้รอดก่อนหรือเปล่า เพราะว่า สามสิบ แล้วยังไม่มีเงินเก็บเลย อันนี้ก็พูดจากใจ เหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อยแล้วนะฮะ จะต้องเริ่มทำอะไรจริงๆจังๆนะครับ การไม่ช่วยคนอื่นไม่ใช่แปลว่าเราเป็นคนไม่ดี แล้วการช่วยเหลือคนอื่นก็ไม่จำเป็นต้องยื่นเงินครับ ยื่นมือก็ได้ ไม่มีรายได้เลยขอยืมเงินหน่อย ทำอะไรได้บ้างล่ะ เดี๋ยวหางานให้ เดี๋ยวจะลองติดต่อพรรคพวกเพื่อนฝูงให้ช่วยดูงานให้ โอเคไหม หรือถ้าจะช่วยเรื่องเงินก็ต้องมีการจำกัดครับ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายให้ได้แค่นี้ ก็ไม่จำเป็นต้องเอาทุกอย่างของทั้งหมดที่เรามีถูกไหม วันที่คุณเดือดร้อน ใครช่วยคุณได้บ้าง คนที่อยู่รอบตัวคุณตอนนี้ วันนี้เขาเดือดร้อนคุณช่วยเขาได้ทุกคนเลย วันที่คุณเดือดร้อนใครช่วยคุณได้บ้าง ถ้าไม่มีห่วงตัวเองเถอะ ไม่แน่ใจว่า สามสิบ มีลูกมีเมียหรือยังนะ ห่วงลูกห่วงเมียด้วยก็ดีนะฮะ นะครับ อย่าห่วงแต่คนอื่นเลยนะครับ มันไม่ได้ทำให้คนอื่นรักคุณมากขึ้นหรอก แล้วก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเกลียดคุณมากขึ้นเท่าไหร่หรอก ถ้าเราจะไม่ให้เงินเขา โอเคไหมฮะ อืม